ไปไปกลับบ้านกัน
ไม่ว่าเธอต้องเจออะไรให้เสียน้ำตา ถ้าต้องการระบายก็ขอแค่เธอพูดมา จะนั่งตรงนี้กับเธอแค่อยากจะซับน้ำตา ให้เธอในวันร้ายๆไม่ว่าเรื่องอะไรที่เธอจะต้องกังวล หนักเท่าไรแต่เธอก็ยังมีฉันทั้งคน จะร้ายแรงเท่าไรฉันจะอยู่ตรงนี้ไปจน ก็แผลที่เจ็บนั้นหาย ถ้าเธอคิดว่าโลกนี้นั้นไม่ได้อบอุ่นและแสนว่างเปล่า ให้ฉันได้กอดเธอ ในวันที่แพ้วันที่เธอนั้นต้องมีแต่น้ำตา ให้ฉันได้ร้องไห้ไปกับเธอ เก็บใจฉันไว้ เมื่อไรที่เธอต้องการให้ดูแลเธอ ในคืนที่แสนยาวนาน จากนี้ไม่ต้องคิดว่าไม่มี ไม่เห็นใครคนไหน ยังมีฉันทั้งคนจะเป็นเพื่อนเธอ ให้เธอนั้นได้นอนหลับถ้าเธอกังวล ตัวฉันก็ไม่ต่างในคืนที่ดวงจันทร์ยังอบอุ่นไปด้วยมวลหมู่ดาว เธอยังมีฉันอยู่ สิ่งที่ดีจะเพิ่มเมื่อเธอได้เล่ามันมา สิ่งที่ร้ายจะเบาเมื่อเราได้แชร์น้ำตา จุดหมายของหัวใจมันแค่อาจต้องใช้เวลา เพื่อเจอกับวันที่ดี ถ้าเธอคิดว่าโลกนี้นั้นไม่ได้อบอุ่นและแสนว่างเปล่า ให้ฉันได้กอดเธอ ในวันที่แพ้วันที่เธอนั้นต้องมีแต่น้ำตา
คณะครูนักเรียนที่รักทุกคน และผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้เป็นวันมอบวุฒิบัตรและปัจฉิมนิเทศสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลสามและชั้นประถมศึกษาปีที่หก บรรยากาศของงานวันนี้อบอวลไปด้วยความรัก ความผูกพัน ความอบอุ่น ความซึ้งใจในคุณค่าของกันและกัน ดิฉันขอชื่นชม ยินดีกับนักเรียนชั้นอนุบาลสามและชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคน ที่มีความขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบ ในหน้าที่ที่ได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษา
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับพวกเรา เพราะเป็นวันที่เรากำลังจะก้าวออกจากรั้วโรงเรียนประถมไปสู่โรงเรียนมัธยม โรงเรียนแห่งนี้เป็นเสมือนบ้านหลังที่สองของเรา ที่ให้ความรู้ มิตรภาพ และความทรงจำที่มีค่ามากมาย
ใน คุณครูทุกท่านเป็นผู้คอยชี้แนะและให้กำลังใจพวกเราอยู่เสมอมาค่ะ ขอบคุณมิตรภาพที่ดีจากเพื่อนๆที่คอยเป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมแบ่งปันทั้งเสียงหัวเราะและน้ำตา พวกเราคงจะคิดถึงช่วงเวลาที่ได้เรียน ได้เล่น
ถึงเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านอะไรด้วยกันมามากมาย ทั้งทุกข์และสุข ขอบคุณมากๆที่ได้มาเป็นเพื่อนกัน แม้วันนี้เราจะต้องจากกันไป แต่จะแต่จะขอเก็บความทรงจำนี้ไว้ในใจเสมอไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณคุณครูทุกท่าน ที่เป็นเสมือนแสงสว่างนำทางพวกเรา ไม่เพียงแต่จะสอนตามตำราเรียน แต่ยังทำให้พวกเราได้รู้จักถึงความพยายาม ความอดทน และการเป็นคนดี ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่เป็นทั้งทีมงานและครอบครัว ผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายมาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม ความท้าทาย และความสำเร็จ กระผมจะจดจำความทรงจำ
ครูขอพรให้ศิษย์สมปรารถนา เปี่ยมปัญญาสดใสในทุกหน แม้จากไกลแต่ใจครูยังยิ่งยง ห่วงกระมวลศิษย์รักนิรันดร์ไป
ครูก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มีความสุขกับทุกก้าวเดิน ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ขอให้ก้าวผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ มีแต่คนรัก คนเมตตา ครูและโรงเรียนวัดผาสุกมณีจักรแห่งนี้ จะเป็นบ้านหลังที่สองยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเสมอค่ะ
วันนี้วันสุดท้ายที่พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันนะครับ ครูไม่มีอะไรจะพูดนอกจากว่าหัวใจที่ให้พวกเราให้ตั้งแต่แรกจนถึงนาทีนี้ ยินดีกับเด็กๆทุกคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ต่อไปข้างนอกโลกใบใหญ่ยังมีอะไรให้พวกเราได้เรียนรู้อีก จงตั้งใจนะครับทำตามฝันของตนเองนะครับ โรงเรียนวัดผาสุกมณีจักรยินดีพร้อมที่จะให้เด็กๆกลับเข้ามาปรึกษา คุณครูทุกท่าน มีความรักความเมตตาให้กับเราทุกคน นะครับครูขวัญเป็นคนหนึ่งที่ เด็กๆบอกอาจจะไม่ค่อยยิ้มแต่วันนี้ เราจะยิ้มเพราะพวกเราประสบความสำเร็จ นะครับ สุดท้าย ผมขอให้เด็กๆจงเป็นคนดี ตั้งใจเรียน มีอนาคตเติบโต เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ขอบคุณครับ
ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเรานั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำ เธอย้ำตลอด มา ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาวันใดที่เรา ต้องร่ำลา แค่อยากขอ เธอต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป เธอต่อจากนี้ต้องเสียน้ำตา อย่าลืมว่าเคยมีความสุขมากเท่าไร ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป ไม่ว่าวันใดเราก็คง ต้องลา ลาลา ลาลา บอกลาด้วยความเข้าใจดีลา ลาลา ลาลา ลาจากตรงนี้ที่เคยสวยงาม